คุณผู้ชมคะในช่วงของปลายเดือนมิถุนายนนี้นะคะจะมีงาน SETTFEC Online Investor Fair 2013 ค่ะ ซึ่งถือว่าจะเป็นการช่วยนะคะให้คุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนเองนั้นสามารถที่จะเข้าถึงรูปแบบการลงทุนแบบออนไลน์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ นอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ ถ้าหากว่าเราจะมาดูประโยชน์ของการลงทุนแบบออนไลน์ จะช่วยเสริมในเรื่องของการลงทุนได้อย่างไรค่ะ วันนี้นะคะรายการของเรานั้นได้รับโอกาสที่ดีค่ะ จากทางด้านของคุณเกษรามัญชุศรีนะคะ รองผู้จัดการสายงานการตลาดจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมาพูดคุยกับเรากันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเกษราคะถ้าหากว่าพูดถึงเรื่องของการลงทุนแบบออนไลน์เนี่ยนะคะ นักลงทุนนั้นจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างไร และจะเข้าถึงรูปแบบของการลงทุนได้ยังไงบ้างอะค่ะ
ค่ะ คงต้องเรียนนะคะว่าในปัจจุบันนะคะเทคโนโลยีเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ
หลายๆท่านเองก็เชื่อว่าใช้สมาร์ทโฟนนะคะไม่ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
อืม
หรือบางคนก็ใช้ iPad หรือแท็บเล็ตต่างๆนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องอะไรที่การสื่อสารหรือการเข้าถึงข้อมูล รวมทั้งการซื้อขายเนี่ยนะคะก็ใช้ทางด้านออนไลน์ หรือเราเรียกว่าอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จะง่ายกว่า และถ้าเกิดเรากลับไปดูนะคะตัวเลขของตัวตลาดหลักทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
ปริมาณที่เรียกว่าคนมาเปิดบัญชีแล้วใช้ออนไลน์เนี่ยตอนนี้เนี่ยในบัญชีทั้งหมดที่เปิดอยู่ที่ตลาดหลักทรัพย์ทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
60% มีออนไลน์
อืม ค่ะเรียกว่าสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมอาจจะไม่ต้องโทรศัพท์ไปเพื่อที่จะสอบถาม
ค่ะ
Marketing หรือแม้กระทั่งนะคะในเรื่องราวของรายหลักทรัพย์ต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ต้องรอเพียงแค่จดหมายแล้วทีนี้พอมามองนะคะรูปแบบความสะดวกสบายแบบนี้มันก็เลยเป็นที่มาของการที่จะจัดเตรียมงานในปลายเดือนนี้ด้วย
จริงค่ะ
SETTFEC Online Investor 2013 รายละเอียดที่น่าสนใจเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะเราก็จะจัดนะคะในปลายเดือนมิถุนายนก็คือวันที่ 27 28 29 แล้วก็
ค่ะ
30 ก็คือ
อืม
วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ที่ตัว Central World ที่เรียกว่าลานอีเดนก็คือชั้นกล่าวนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปพบอะไรได้บ้างอันแรกเลยนะคะเรามีบูธ
อืม
24 โบรกเกอร์
ค่ะ
ที่มีงานออนไลน์มาให้นะคะเรามีงานสัมมนาอยู่ 18 session
อืม
นะคะ ก็สามารถที่จะเรียกว่าทั้งมือใหม่มือเก่า
ค่ะ
หรือเรียกว่าอยากจะเรียนรู้มากขึ้นสามารถที่จะไปงานนี้ได้แล้วก็ต้องเรียนนะคะเมื่อกี้เราพูดว่า
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์มีกลุ่มงานที่จะขยายให้ข้อมูลทางด้านออนไลน์แต่จริงๆที่สำคัญเพิ่มขึ้นอีกเนี่ย
ค่ะ
ตัวโบรกเกอร์เองนะคะทั้ง24 รายที่มาเนี่ยนะคะเขาก็จะมาเสนอแอปพลิเคชันเพราะว่า หลายๆหลายๆโบรกไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เขาอาจจะเร็วกว่าเขาอาจจะเรียกว่าข้อมูลเยอะกว่า
อืม
แล้วก็มีข้อมูลว่าเขาอาจจะมีเขาเรียกเหมือนโทรทัศน์เลยนะคะ
ค่ะ
ของแต่ละโบรก
อืม
แนะนำเช้าแนะนำกลางวัน
ค่ะ
หรือว่าตอนเย็นด้วยนะคะก็จะเป็นอะไรที่เรียนว่าโบรกเกอร์เขาก็จะมีการปรับปรุงบริการของเขามาก
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งบอกว่าของ TFEX เองในเรื่องของต้องมาดูเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยนะคะเราก็จะมีบูธให้ดูนะคะ
ค่ะเรียกว่าจุใจนักลงทุนเลยมีโปรโมชั่นอะไรพิเศษบ้างไหมคะสำหรับภายในงานนะคะ
ค่ะก็ต้องมีบ้างนิดหน่อยนะคะก็คือว่าใครมาเปิดบัญชีนะคะก็คงจะได้เรียกว่าของสมนาคุณเล็กน้อยนะคะแต่ว่าที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าท่านน่ะจะได้เห็นโบรกเกอร์เองเนี่ยถ้าเกิดใครไปเปิดบัญชีกับแต่ละโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมีของให้ด้วยค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะอย่าพลาดนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะคะจะเข้าถึงเรื่องราวของการลงทุนที่สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะอย่าพลาดงานนี้ค่ะ 27-30 มิถุนายนนี้นะคะที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ